ไหนลูกไหนหนูลองเดินดิลูกอ่ะเดินขึ้นไปเรื่อยๆลูก ลองเดินขึ้นไปสิครับ บ้านไอศครีมอะลูก
ว่าตรงนี้ของหนูเป็นสิ่งเละ
อ่ะค่อยๆนะลูก อ่ะเดินไปได้เลย ไหนไหนต้องบอกแม่ซิว่ามีอะไรบ้างลูก
อันนี้มีบ้านเลย มีบ้าน
บ้านของใครลูก
บ้านของหนู
อ่ะนี่ลูกเดินมานี่บันไดตรงนี้ลูกบันไดตรงนี้ อย่าไปน้องยีนมันสามารถหลุดได้นะลูก
ทำไมอ่ะ
อ่ะก็ไม่เห็นหรอมันโยกเยกได้ลูก
อ้าวมีประตูอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ อันนั้นเป็นไอติมไงลูกไอศครีม ระวังนะลูกระวังอ่ะเดินไปสิครับเดินไป
คนนึงไม่ถึงเหรอ ฮะ นี่ฉันอยู่ที่นี่อีกแล้ว ดูมันเค้ก
โอ้มีเค้กอะลูกบ้านเค้ก
ว่าหนูนี่
อ่ะเดินไปสิครับเดินไปลูกเดินไปน้องยีหนูไม่ขึ้นนะแม่ไม่ได้จับนะลูก
หนูขับได้
ไม่ได้ไม่ได้แม่ไม่ได้จับน้องยีหนูไม่ไปตรงนู้นไม่ไม่ไม่
ทำไมอ่ะ
ป๊าป๊าไม่ได้มาจับด้วยลงมาไปเรียกป๊ามา ย่อตัวลงก่อนย่อตัวลง อ่ะเดินไปต่อครับหนูเดินอ้อมไปฝั่งนู้นก็ได้ลูกป่ะ นี่เดินไปตรงน้ำพุตรงนู้นลูกป่ะ
แล้วเข้าบ้านนะ
บ้านหนูเข้าไปแล้วไง งั้นหนูเดินลงไปข้างล่างก็ได้ป่ะเดินลงไปข้างล่างก่อน
ไฟเลอร์
อ่ะย่อตัวลง
แม่
ครับผม
คุณแม่
ว่าไงครับ
เปิดประตูให้หนูหน่อยแม่
ก็ เปิดให้แล้วมาเลย
แล้วคุณแม่อยู่ข้างนอก
อ่ะคุณแม่อยู่ข้างนอก
คุณแม่อยู่นู้นอยู่นู้น
อยู่ตรงนี้มาลูกมาสไลด์ลงมา น้องยีน อ่ะเดินไปต่ออ่ะเดินไปต่อลูก อ่ะเดินไปสิคะอ่ะเดินไป อะไรลูก
ไอ้ผู้หญิงอยาก
บ้านไอศครีมยักษ์
อร่อยลูก
อ่ะเรียกป๊าป๊าสิครับ
ขอก่อน มีใครไหม
น้องยีนอยู่ไหน น้องยีนอยู่ไหน อยู่ตรงนี้เอง ย่อตัวลงย่อตัวลง อันนี้เป็นบ้านเค้กใช่ไหมลูก
ใช่เดี๋ยวหนูก็ทำเดี๋ยวหนูมานะ
ระวังด้วยนะลูกระวังด้วยนะ น้องยีมันจะตกลงไปข้างล่างหรือเปล่าระวังนะลูก
แม่ดูนี่ มีหมดแล้วเจ๊
อ่ะร้องเพลง Happy Birthday ก่อน
มาแล้วนะหนู
อ่ะร้องเพลง Happy Birthday
Happy birthday to you.
ดังๆไม่ได้ยิน
คุณแม่
ครับ
คุณแม่ของกูมา
โอ้โกโกวามา นี่มาฝั่งนี้ยีน้องยีไปฝั่งนู้น ฝั่งนี้หนูขึ้นไปแล้วไง นี่มาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้
แล้วของเราก็ยืนได้นี่นา
เราขึ้นไปแล้วนี่รอบนึง
แล้วเรายังไม่ได้ยืนเลย
มาลูกมาลงมาลูกมันสูงเกินไป
แม่เราจะเล่น เราเล่นนู้นกันอ่ะ
นู่นเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างล่างก่อน น้องยีนเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างล่าง
แม่ แม่ เราขอเล่นนู้นไหมอ่ะ
ครับ เอาไปสิปะ
แม่ไปด้วย แม่คืออะไรอ่ะ คุณแม่ คุณแม่คุณ แม่
เอาไปดิไปน้องยีนขึ้นไปก่อนแม่สิ
แม่หนูกลัวเสียว หนูกลัวเสียวมาแล้ว
นู่นป้ามาแล้วเรียกป้าสิลูก
ป๊าป๊าแม่ของป๊า มันนับมีเสียงป๊าขึ้นมา มาไม่
หนูก็เดินขึ้นได้เลยลูก
ป๊ามานี่หนูกลัวหนูน้ำตาย มานี่หน่อย
ตาก็เมื่อยไปเหมือนกันนะเว้ย
ไม่มานี่ ขึ้นก่อน แม่รู้เป็นไร เป็นไร เป็นไรโน เป็นไร อารมณ์ตรงนี้เหรอ อะไรวะเนี่ยมันเป็นสไลเดอร์นั่นน่ะ
อะไรนะลูก
เราเคยได้สไลเดอร์
ก็ไปสิ
มันไม่เคย
อย่าตะโกนเสียงดังลูกมานี่มา
มันไม่เคยทำให้หน่อยนั่ง
มาสิมาเดินมาสิมา
มาแล้วนี่ เดินมาแล้ว ยังเอ้า